พบกับอาจารย์เจ้านะคะ ดูดวงของชาวราศีพฤศจิกนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูเรื่องการงาน
สร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรหรือธุรกิจของคุณด้วยบริการ Extra Post บนเว็บไซต์ prvariety.net ค่าบริการเพียง 399 บาทต่อโพสต์ ให้คุณเลือกหมวดข่าวได้ตรงใจ เพิ่มภาพข่าวได้มากขึ้น แก้ไขเนื้อหาข่าวได้ทันที เก็บไฟล์ข่าวได้ 1 ปี แชร์ลง Facebook Page PRvariety ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 70,000 คนฟรี สนใจสมัครบริการ Extra Post @Line ID @van9194j หรือโทร 063 269 9456
การงานเดือนนี้นะคะ ดูแล้ว ท่านที่ทำงานประจำอยู่นะคะ เรียกว่าจะได้มีการมอบหมายงานให้ท่านทำค่อนข้างเยอะนะคะ งานค่อนข้างหลากหลายค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็ท่านที่ ทำงานประจำอยู่แล้วนะคะ เรียกว่าก็จะมีการคุยกันนะคะในฝ่ายหรือว่าในส่วนงานเนี่ยในการแบ่งงานในการ บริหารการงานให้ชัดเจนนะคะว่าใครควรทำอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะคะ เดือนนี้จะมีการจัดการหรือว่าวางแผนการทำงานที่ค่อนข้างดีนะคะ ท่านที่ทำธุรกิจนะคะ เดือนนี้อาจารย์ดูแล้วก็เรียกว่า ธุรกิจของท่านเนี่ย มัน บางวันมันก็ดีออเดอร์ก็ดีอย่างเงี้ยค่ะ บางวันออเดอร์ก็เงียบเลยอะไรเงี้ยนะคะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดือนนี้อย่าตกใจนะคะ ต่อมาเรื่องของการเงิน การเงินเดือนนี้นะคะ เรียกว่า จะมีรายจ่ายที่ท่านเองเนี่ย เขาเรียกว่าจ่ายด้วยตามใจตัวเองอะค่ะ คือเหมือนกับว่าอยากซื้ออะไรเห็นปั๊บอยากได้เนี่ยท่านเอฟแล้วค่ะ ท่านกดซื้อแล้วอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้พอสิ้นเดือนเนี่ยเหมือนกับว่าตอนที่เราจะเหมือนกับจ่ายบัตรเครดิตอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะรู้สึกว่า ไม่น่าจะเอฟเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าของนี้ไม่น่าซื้อเลย ไม่ได้จำเป็นเลยอย่างเงี้ยนะคะ เดือนนี้มันก็จะประมาณนี้นะคะ เงินไม่ได้ติดขัดอะไรนะคะ แต่ว่าท่านจะหมุนเงินแล้วก็ใช้เงินตามใจแค่นั้นเองในเดือนนี้นะคะ ต่อมาเรื่องความรัก ความรักในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ เท่าที่เห็นนะคะก็คือเดือนนี้เรียกว่า คุยกันน้อย นะคะ เรียกว่าต่างคนต่างอยู่ หรือว่าอยู่บ้านด้วยกันก็ตามเนี่ย แต่ก็อยู่คนละมุมนะคะ ดูมือถือกันคนละเครื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าทำงานกัน ไม่ค่อยได้มีเวลาที่จะคุยกันสักเท่าไหร่นะคะ ก็เลยทำให้เดือนนี้ไม่ค่อยจะหวานแหววสักเท่าไหร่นะคะ แต่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ เหมือนว่าอยู่ด้วยกันได้สบายดีนะคะ ไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งอะไรกัน ไม่มีปัญหาอะไรที่มากวนใจอะไรเลย แต่ว่าไม่ได้หวานแหววนะคะ มาดูเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพเดือนนี้นะคะ ให้ระวังเรื่องออฟฟิศซินโดรมอย่างแรกเลยนะคะให้ระวังเรื่องคอบ่าไหล่ นะคะข้อเท้าเข่า ในการที่ท่านทำงานนานๆนะคะอย่านั่งทำงานนานจนเกิน ครึ่งชั่วโมงนะคะทุกครึ่งชั่วโมงเนี่ยท่านต้องลุกจากที่โต๊ะทำงานแล้วก็ไปทำอย่างอื่นบ้างนะคะเดินทำอย่างอื่นบ้างอย่านั่งทำงานแช่นานเกินไปนะคะท่านจะ มีปัญหาเรื่องคอบ่าไหล่แล้วก็ กระดูกสันหลังได้นะคะในระยะยาวด้วยนะคะ ถัดมานะคะในเรื่องของความคิดอารมณ์ความรู้สึกนะคะเดือนนี้ค่อนข้างเศร้าหมองเลยเดือนนี้เหมือนกับว่ามีความคิดที่ คือเขาเรียกว่าจะเป็นซึมเศร้าก็ได้เลยนะคะเดือนนี้มีอารมณ์ที่ไม่ค่อยดีก็เลยทำให้ ความรู้สึกต่างๆไม่ค่อยดีไปด้วยนะคะ อาจารย์ให้ระวังเรื่องของการนอนไม่หลับนะคะแล้วก็ของการคิดเยอะให้สวดมนต์นั่งสมาธินะคะแผ่เมตตาให้วางใจเยอะๆฟังธรรมนะคะ จะทำให้ ในเรื่องของการคิดมาก แล้วก็คิดลบนะคะ จะดีขึ้นได้นะคะ ต่อมาเรื่องของการแก้ดวงเสริมดวงนะคะ การแก้ดวงเสริมดวงเดือนนี้นะคะถ้าเป็นไปได้ท่านเรียกว่าท่านถวายภัตตาหารนะคะหรือว่าเป็นเจ้าภาพโรงทานต่างๆนะคะหรือว่าจะโอนเงินไปบุญมูลนิธิก็ได้นะคะ ที่ท่านเคารพนับถือนะคะท่านบริจาคเกี่ยวกับ สังฆทานก็ได้นะคะก็จะทำให้เคราะห์ร้ายกลายเป็นดีได้นะคะ
EcoCom Shop ผู้นำระบบอุปกรณ์โทรศัพท์ call center ครบวงจร ตัวแทนจำหน่าย VoIP Gateway แบรนด์ Dinstar หูฟัง call center แบรนด์ VT และ IT Phone แบรนด์ ATCOM สินค้าทุกชิ้นรับประกันจากโรงงานผู้ผลิตโดยตรง คุณภาพมาตรฐานราคาประหยัด จัดส่งฟรีทั่วประเทศ รับติดตั้งระบบโทรศัพท์ในสำนักงาน โทรศัพท์ระบบ IP โทรฟรีระหว่างสาขา โดยทีมงานมืออาชีพ ให้เช่าระบบโทรศัพท์ที่เน้นการโทรออกจำนวนมาก เช่น งานทวงหนี้ งาน telesales งานขายประกัน เริ่มต้นเพียงหลักพันก็มีระบบโทรศัพท์ที่ช่วยประหยัดค่าโทรออกได้มากถึง 70%พร้อมระบบบันทึกเสียงสนทนาทุกคู่สาย จัดการการโทรออกและรับสายได้ง่ายๆ การันตีโดยผู้ประกอบการทวงหนี้สำนักงานกฎหมายมากกว่า 200 แห่งทั่วประเทศ มั่นใจในการบริการ พร้อมให้คำแนะนำที่จะช่วยให้ธุรกิจของคุณ ประหยัดค่าใช้จ่ายมากที่สุด โทรปรึกษาฟรีที่ 063 269 8988 เราช่วยคุณประหยัดมากกว่าค่าโทรศัพท์